ไม่ต้องเก่งแฟชั่นนะครับ แต่ก็สามารถมีแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นเป็นของตัวเองได้นะครับ ถ้าเกิดคุณได้มาบริษัทนี้ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีน และที่ที่โค้ชบียืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือบริษัทที่เขารับออกแบบเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะครับผมดูตัวอย่างผลงานที่เขาออกแบบกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาสามารถออกแบบได้นะครับ เป็นบิลบอร์ดที่เขาติดผลงานในการออกแบบของเขานะครับ แล้วได้ลงนิตยสารต่างๆนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมนี่คือสิ่งที่เขาใช้ในการออกแบบทั้งหมดเลยนะครับ ดูนะครับนี่นะครับตามโค้ชบีมาดูเลยนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นสไตล์หรือเป็นเทรนด์นะครับทีมบริษัทนี้นะครับเขาจะมีเทรนด์นำการตลาดนะครับศึกษาว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยชอบแบบไหนแนวไหนอย่างไรเขาจะตามเทรนด์การตลาดให้เราโดยเราไม่ต้องคิดเองเราไม่ต้องมีความรู้เรื่องแฟชั่นเยอะแต่เขามีทีมแบบนี้คอยคิดให้เราครับนอกจากเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วนะครับเขายังสามารถนะครับทำเสื้อกีฬาแบบนี้นะครับอย่างนี้ก็ทำได้นะครับผมนี่อย่างกรณีอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นเสื้อกีฬานะครับผมนี่นะครับนี่คือตัวอย่างการออกแบบนะครับออกแบบเนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดหมดนะครับว่าผ้าเบอร์อะไรบริษัทผ้าอะไรนะครับเบอร์ผ้าอะไรนะครับผมหน้ากว้างผ้าเท่าไหร่เบอร์ติดต่อมี contact ติดต่อให้หมดนะครับนี่อย่างนี้นะครับผมนี่นะครับมีแพททง pattern ให้คุณเสร็จสรรพนะครับหมวกนะครับก็สามารถออกแบบได้นะครับหรืออย่างนี้ครับเสื้อสเวตเตอร์เสื้อโปโลทั้งหลายอย่างนี้ก็ออกแบบได้ถุงเท้าอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะ mix and match กันเป็นเซตแบบนี้เป็นคอลเลกชันแบบนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมและไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับแม้แต่ชุดนอนเด็กเสื้อผ้าเด็กเขาก็ออกแบบได้ครับคุณมาดูเบาะนี้นะครับผมอ่ะตามมาเลยครับนี่ก็คือตัวแบบเสื้อผ้าเด็กนะครับที่เขาจะออกแบบออกมานี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่นะครับดูเลยนะครับเนี่ยครับเก๋ๆแบบนี้แหละครับผมนี่แหละครับคือสิ่งที่เขาออกแบบให้เราได้กางเกงครับกางเกงคาโก้เด็กอย่างนี้นะครับชุดเด็กเทนนิสโอ้โหและดูข้างหลังโค้ชบีนะครับนี่นะครับคือตัวอย่างนะครับที่เขาออกแบบมาให้แล้วนะครับผมนี่เวลาคุณออกแบบคุณจะได้แบบนี้เสร็จสรรพไปเลยหนึ่งตัวพร้อมกับกระดาษ pattern นะครับซึ่งจะมีบอกข้อมูลทั้งหมดของเจ้าแบบแบบนี้พร้อมตัวอย่างผ้าและบริษัทติดต่อทั้งหมดนะครับและห้องข้างหลังที่คุณเห็นอยู่นะครับก็คือทีมออกแบบของเขานะครับห้องนี้นะครับคือทีมออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังมีทีมงานออกแบบเนี่ยทั้งหมดดีไซเนอร์เนี่ยสองร้อยกว่าคนเลยนะครับผมที่อยู่ห้องที่คุณเห็นอยู่นี้คือทีมออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าคุณใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าแต่ไม่มีความรู้เรื่องแฟชั่นมาก่อนความรู้เป็นศูนย์นะครับคุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับถ้าคุณรู้จักบริษัทแห่งนี้นะครับผมและถ้าเกิดคุณอยากมาบริษัทแห่งนี้แต่มาไม่เป็นนะครับรอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับรอบ วี ไอ พี นะครับวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองเอาแบบเริ่มต้นให้โค้ชบีสอนตั้งแต่ตั้งไข่แบรนด์จากศูนย์เลยนะครับโค้ชบีก็มีคอร์สสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับชื่อคอร์สว่าโค้ชบีสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าพร้อมพาคุณมาดิวโรงงานผลิตที่จีนด้วยตัวคุณเองซึ่งในคอร์สคอร์สนี้นะครับโค้ชบีจะแบ่งออกเป็นสาม section ด้วยกันครับ section แรกครับจะสอนให้คุณสร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณเองครับสร้าง identity แบรนด์ของคุณให้แตกต่างจากท้องตลาดยังไงแบรนด์เสื้อผ้ามีเต็มท้องตลาดไปหมดครับทำไมเขาต้องซื้อเสื้อผ้าจากแบรนด์คุณอันนี้แหละครับคือ section แรกที่โค้ชบีจะสอนนะครับแล้ว section ที่สองครับจะพาคุณมาดิวโรงงานพาคุณมาดิวบริษัทผลิตดีไซเนอร์แบบนี้ด้วยตัวคุณเองที่ประเทศจีนเลยนะครับผมแล้วรับรองว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าคุณจะง่ายขึ้นมากๆแบบที่ว่า one stop service แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเองอีกแล้วครับแค่คุณมา ที่จีนกับโค้ชบีหรือลงคอร์สนี้กับโค้ชบีนะครับและ section ที่สามครับโค้ชบีจะกลับไปสอนคุณครับให้คุณไปทำการตลาดขายเสื้อผ้าออนไลน์เป็นครับขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงครับให้ได้หลักพันบ้านต่อวันขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้หลักสิบล้านต่อเดือนขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีนะครับวิธีการขายเสื้อผ้าทั้งหมดนี้นะครับจะสอนอยู่ใน section ที่สามนี่แหละครับผมถ้าเกิดคุณสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทริปจีนอย่างเดียวหรือจะเอาแบบคอร์สสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเลยนะครับโค้ชบีก็มีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยถ้าสนใจนะครับไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์